ในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งนะครับถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้เขาได้รวมถึงอบจ.ราชบุรีนะครับก็เป็นสอง จังหวัดแรกที่พี่น้องสามารถที่จะใช้พลังที่อาจจะรู้สึกว่ามันกำลังกัดกร่อนหัวใจของท่านอยู่นั้นผลักดันให้มันเป็นพลังงานเชิงบวกแล้วไประเบิดคูหาให้ถล่มทลายใน 2-3 การเลือกตั้งที่จะถึงนี้ตลอดไปจนถึงปี 2570 ครับผมไม่ทิ้งพวกคุณแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ถึงยังไง ผมคิดว่าอยากจะให้เพื่อนๆสส ให้เพื่อนๆสสอดีต ขึ้นมา พูดนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับก็ขอเชิญรองหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าวไกล เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าวไกลครับคุณสิริกัญญาครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชน สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเรา ต้องรับคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของการยุบพรรคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง คนที่ ต้องรับรู้ถึงความรู้สึก เจ็บปวดในครั้งนี้เนี่ย เจ็บปวดในครั้งนี้เนี่ย ก็ไม่พ้นพวกเราที่ถูก วินิจฉัยให้ต้องโดนยุบพรรคเป็นครั้งที่สองแล้วซึ่งก็รวมถึงตัวดิฉันเองด้วย เรารับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมที่มันเกิดขึ้น เรารู้สึกร่วมกับทุกคนว่ามันมีความเจ็บปวด คนว่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น แต่เรา ก็จะไม่ละทิ้ง ความฝัน ละทิ้งภารกิจหน้าที่ ที่เราได้รับมอบมาจากประชาชนทุกคน ตราบใดที่ประชาชนยังอยู่เคียงข้างเรา หนุนหลังเราให้เราเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อทำภารกิจเปลี่ยนประเทศนี้ต่อ เราก็จะเดินหน้าต่อไปค่ะ แล้ววันที่ 9 สิงหาคมนี้ นะคะ พวกเรา จะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน จะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน
เดิม แต่วิธีการต้องเปลี่ยนไหมครับ วิธีการต้องเปลี่ยนไหมครับ และอีกคำถามหนึ่งนะฮะขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับก็คือผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือว่าคอการเมืองโดยทั่วไปก็จะมองว่า คอการเมืองโดยทั่วไปก็จะมองว่ากระบวนการ คอการเมืองโดยทั่วไปก็จะมองว่ากระบวนการยุบพรรคโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ กระบวนการยุบพรรคโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ